ฮอตทุกสกอร์ ทันทุกเกม เข้มทุกกีฬา ฮอตเกม
สวัสดีแฟนกีฬาชาวไทย วันนี้ HOT เกมจะมาพรีวิวบิ๊กแมตช์ฟุตบอลรีโวไทยลีกฤดูกาล สองพันยี่สิบเอ็ด ถึง สองพันยี่สิบสอง Matchday ห้า วันศุกร์ที่ หนึ่ง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ฉลามชล ชลบุรี เอฟซี ที่ผงาดจ่าฝูงครั้งแรกในรอบ หก ปี จะเปิดชลบุรีสเตเดียมต้อนรับการมาเยือนของกวางซ่งมหาภัย สิงห์เชียงรายยูไนเต็ด แชมป์บอลถ้วยช้าง เอฟ เอ คัพเมื่อฤดูกาลที่แล้วผ่าฟอร์มการเล่น ฉลามชลที่มีกุนซือมาดกวนอย่างเตี้ยลินโยสะสมพบประเสริฐ กำลังอยู่ในช่วงมั่นใจสุดๆ หลังระเบิดฟอร์มบุกไปถล่มน้องใหม่ ขอนแก่นยูไนเต็ดที่เหลือ สิบ คนแบบยับเยินถึง เจ็ด ประตูต่อศูนย์ ทำให้ชลบุรี เอฟซี คว้าชัยชนะเป็นนัดที่สองติดต่อกัน พร้อมผงาดขึ้นหลังจ่าฝูงของตาราง จากผลงานชนะ สอง เสมอ สอง ยังไม่แพ้ใคร โดยเฉพาะ สาม นัดหลังสุดยิงคู่แข่งรวมกันถึง สิบสาม ประตู ทั้งฝั่งทีมเยือนสิงห์เชียงรายยูไนเต็ดของกุนซือเอเมสันเปเรล่าเพิ่งเสียท่าแพ้เป็นนัดแรกของฤดูกาลหลังเปิดบ้านพ่ายพีทีประจวบ เอฟซี หนึ่ง ประตูต่อสอง ทำให้มีผลงานชนะ หนึ่ง เสมอ สอง แพ้ หนึ่ง มี ห้า คะแนน อยู่อันดับ เก้า ของตาราง เช็คขุมกำลังฉลามชลแกนหลักไม่มีใครเจ็บและติดโทษแบน ชนินแซ่เอี่ยพร้อมยืนเฝ้าเสา แนวรับมีเลนโตเคลิสและจูเนียร์เอลสตอร์คอยบัญชาการ ส่วนแดนกลางนำโดยเจ้ายิมวรชิตกนิษฐ์ศรีบำเพ็ญ แข้งไทยคนแรกที่ทำแฮตทริกได้ในฤดูกาลนี้จากนัดที่แล้ว รวมทั้งกัปตันก้องเกิกฤทธิ์ทวีการ บูบยองชู กีดี้คานยุก และหน้าเป้าสุดร้อนแรงอย่างเดนิสมูเรโลที่เหมาคนเดียว สี่ ประตูในเกมล่าสุด ทางฝั่งทีมเยือน สภาพความพร้อมไม่มีปัญหาเช่นเดียวกัน แกนหลักทั้งแข้งไทยอย่างชินภัทรลีออพิธิวัฒน์สุขจิตธรรมกุล ศิวกรเตียตระกูล พร้อมลงสนาม เช่นเดียวกับแข้งต่างชาติอย่าง บรินเนอร์ ชูจีฮุน เฟลิเป้อโมริม และบิลโรซิมา พร้อมลงประจำการเช่นเคย สถิติน่าสนใจ ทั้งคู่เคยพบกัน ยี่สิบ นัดรวมทุกรายการ ปรากฏว่าไม่มีใครเหนือกว่า เมื่อชนะทีมละ แปด นัด และเสมอ สี่ นัด อย่างไรก็ตาม แปด นัดหลังสุดที่พบกัน สิงห์เชียงรายไม่เคยแพ้ชลบุรี เอฟซี โดยชนะถึง เจ็ด นัด และเสมอ หนึ่ง นัด ล่าสุดพบกันสิงห์เชียงรายเอาชนะจุดโทษชลบุรี เอฟซี ห้าประตูต่อสี่ คว้าแชมป์ช้าง เอฟ เอ คัพเมื่อฤดูกาลที่ผ่านมาไปครอง โดยสองฤดูกาลหลังสุดสิงห์เชียงรายบุกมาเอาชนะชลบุรี เอฟซี ได้ถึงถิ่นทั้งสองนัด ชนิดที่ไม่เสียแม้แต่ประตูเดียว เริ่มจากปี สองพันสิบเก้า บุกชนะ สองประตูต่อศูนย์ และปี สองพันยี่สิบ บุกชนะ สามประตูต่อศูนย์ ขณะที่ชลบุรี เอฟซี เอาชนะสิงห์เชียงราย ครั้งล่าสุดต้องย้อนกลับไปเมื่อฤดูกาล สองพันสิบเจ็ด ที่เปิดบ้านเอาชนะไปได้ สามประตูต่อหนึ่ง หกโมงเย็นวันศุกร์ที่หนึ่งตุลาคมนี้ ฉลามชลที่เพิ่งยึดจ่าฝูงไทยลีกเป็นครั้งแรกในรอบ หก ปี นับตั้งแต่ครั้งล่าสุดเมื่อฤดูกาล สองพันสิบห้า จะยังรักษาตำแหน่งผู้นำเอาไว้ได้ต่อไปหรือไม่ หรือกวางซ่งมหาภัยจะย้ำแค้นได้อีกครั้ง ททบห้า และ เอ ไอ เอส Play ถ่ายทอดสดให้แฟนบอลไทยลุ้นพร้อมกันทั่วประเทศ
ฮอตทุกสกอร์ ทันทุกเกม เข้มทุกกีฬา ฮอตเกม